บ่อน้ำพุพระร่วงจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้นะครับ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม วันนี้มีปรากฏการณ์พิเศษมีสายรุ้งเจ็ดสีสะท้อน ตรงน้ำพุให้เราเห็นด้วยครับ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆน้ำพุด้วย สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่คือศาลากลางน้ำครับ แล้วเราก็มาหยุดที่น้ำพุอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้รุ้งเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชัดเจนมากขึ้นครับ เป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของวันนี้ครับ